อันนี้เป็นคุณยาย อันนี้มีคนมาประสานไว้แล้วใช่ไหมพี่ โอ้ยคุณยายผมขาวสวยๆสวัสดีครับ คืออย่างเงี้ยคุณยาย ผมเป็นช่างภาพจิตอาสา เดินทางถ่ายภาพผู้สูงอายุ
จ้ะ
พอดีน้องๆที่เป็นชนเผ่าเชื้อสายชาติพันธุ์ยากรุ่นเราเนี่ยนะ
อย่าคุ้นแล้ว
ยากรุ่นนะ <laughs> ยากรุ่นนะ
เออ อย่ากลุ้นไว้อย่ากลุ้นแม่
ยากรุ่นนะ
เออ
ถูกแล้วเนาะถูกแล้วเนาะเขาติดต่อผมไปบอกว่าอยากให้ผมมาถ่ายผู้สูงอายุในชนเผ่าของเรา ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมทำบุญ ถ่ายเนาะ
จ้ะ
ถ่ายเดี๋ยวงั้นเราหามุมสวยๆให้คุณยาย ผมอยู่ทางนี้ครับคุณยาย มองมาทางนี้นะ หนึ่งสอง
แต่จะตีให้ผมนะ
หนึ่งสอง ได้ข่าวว่าคุณยายเป็นนักร้องเพลงป้าเรเร คุณยายร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย หลงจ้าโม หน้าตรงจ้ามัน เจ้าแม่ไอจานเฮ้ยหลงจ้าโม
อันนี้เอารูปมาให้คุณยาย
โอ้
ที่
สวย
สวยไหมเราบอกคุณยายหน่อยว่าสวยแค่ไหน
เหมาะเหมาะ
เออสวยแค่ไหนเหมาะเหมาะ
มองไม่เห็นเนาะ
<laughs>
เหมาะ
อันนี้เป็นรูปที่เอามาให้คุณยายนะ
เออ
แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นรูปที่อุตส่าห์พาผมไปเดินไทยในหมู่บ้านนี้นะ เอามาให้ 2รูปเลย
เออ